มาแล้วค่ะแม่จ๋าออเดอร์ของพี่เพชรนะคะแม่ กราบขอบคุณคุณแม่กรด้วยนะคะสำหรับต้นสับปะรดของน้องนะคะ จัดส่งเรียบร้อยนะคะพ่อควานขอบคุณคุณแม่น้อย สาธุบุญโอ้ยพ่อควานไม่อยากเอากล้อง
ครับสวัสดีครับคุณแม่กราบขอบพระคุณคุณแม่กรมากคุณแม่ครูเลยนะครับ ผมที่เมตตาสับปะรด ให้ยายเพชรมณีได้รับประทานนะครับ ผม ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่แบบสูงเลย
มาส่งเรียบร้อยค่ะแม่
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับขอบคุณครับ
รถด่วนค่ะแม่รถด่วนสั่งเมื่อวานวันนี้มาถึงเลยนะคะแม่จ๋าคุณแม่มีแต่ความสุขคุณพ่อก๊อฟคุณแม่กรนะคะแม่จ๋า
ไปกินได้เลยครับไปกินแล้วครับผมกินแล้ว
โอ้ยายเพชรอร่อยมากเลยค่ะแม่ขอคุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญในครอบครัวคิดถึงสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะแม่จ๋า
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเดินทางไปไหนขอปลอดภัยค่ะแม่จ๋า
แต่เท่านั้นล่ะคนเฮามันยังไง ร่างกายแข็งแรงเนาะ
โอ้ลูกสาวคุณแม่โยกใหญ่เลยค่ะแม่ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะแม่จ๋าสาธุสาธุจ้า